ขาซาเขาเรือว่าไ้กินขนมเปี้ยปาเทปคันเทป ไข่เต็มเต็มแสบแสบเลยล่ะ แม่ผิดหวัง,งแป้งหน่อยนะคะแป้งหน่อย,หอยเหมือนถ้าเบิร์ในที่พี่ที่หอกรายการนั่นแหะ,ะแป้งหน่อยใครเป็นหลูกๆแล้วแบบบาหวานแห้งนะคะ อยากตากอากาศอยากตากแดดเลยต้องล่องทะเลเตียงนอนกับมีให้สะดวกยังมากใช่ไหมแนะนำด้วยแนะนำแบบว่าจะกินขนมเปียต้องเตรียมน้านะคะแคมค่ะแคม

เดรวพาเบิง์นวิน้ำนักินเปียกแล้วก่อน้นย่างย่างอจแกงนาของหั้าดังโดนกน นะมาเที่ยวนะตรงนี้สบายมากไม่ต้องใช้ห้องแอร์เลยเย็นทั้งวันเย็นอย่างแรงนะจ๊ะนู่นนกกระยางขาวพี่นกกระยางขาบินทะเลเนี่ยเดี๋ยวมือแรกกะนั่งก็งกจะเริ่มขึ้นขึ้นมากคุณนะเห็นว่าเห็นนั่นต่อเสาบ่คะน้ำจะึ้นมากกว่านั้นนะคะ แง๔แส๔รถอ,อยู่สองเือนเสระกรลนะคะอยากเที่ยวไรมา